Double kill. 耶。 ค้นหาและทำลายเลย First blood, double kill ขอบคุณนะใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย

ใช้สกิลคน้นหาทำลายเลยได้นะขอบคุณนะ Blood. Double kill. ค้นหาและทำลายเร็วค้นหาและทำลายเลย